สำหรับท่านที่กำลังอยากได้สีเหลือง ตัวนี้เป็นสีเหลืองสดเหลือบประกายมุกทอง สวยแสบตามากครับ ความสดของสีเหลืองนะครับสำหรับตัวนี้ค่อนข้างที่จะสดมากๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหลืองสไตล์เหมือนเหลืองเลมอนนะครับ อมเขียวไหมติดเขียวนิดๆนะครับผมไม่ไม่ไม่เชิงไปไปทางเขียวซะส่วนมากนะ เป็นเหลืองเลยเป็นเหลืองสดเลย บางทีถ้าเรามองตอนกลางคืนถ้าไม่เห็นแสงไม่มีแสงไม่มีอะไร เราจะเห็นเลยว่าเป็นเหลืองสดนะครับผม แต่ถ้าเวลาโดนแสงไฟหรือว่าเป็นตอนกลางวันเนี่ย ตัวมุกทองจะเหลือบประกายชัดเจนนะครับผมตัวเนี้ย ผมต๋องทีเคสวัสดีครับ วันนี้เรากลับมารีวิวสีสวยๆ ให้ชมกันเหมือนเดิม ก่อนที่จะไปรีวิวอย่าลืมเข้าไปกดกระดิ่งกดติดตามช่อง ที เค Car Color รถซิ่งสีต้องสวย Channel ของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเป็นสีเหลืองครับผม เหลืองสดเหลือบประกายมุกทองครับ ความสดของสีเหลืองนะครับสำหรับตัวนี้ค่อนข้างที่จะสดมากๆเลยนะครับ ตัวมุกทองเนี่ยประกายชัดเจนตัดกับสีเหลืองนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหลืองสไตล์เหมือนเหลืองเลมอนนะครับ อมเขียวไหมติดเขียวนิดๆนะครับผมไม่ไม่ไม่เชิงไปไปทางเขียวซะส่วนมากนะ เป็นเหลืองเลยเป็นเหลืองสดเลย เหลืองสดที่ตัดกับมุกทอง มันจะทำให้สีดู ไม่ไม่ออกไปไปทางเอ่อเป็นเขียวเป็นอะไรเป็นเหลืองสดๆนะครับผมเฉดสีเนี่ยสีเหลืองค่อนข้างที่จะสดบางบางทีถ้าเรามองตอนกลางคืนถ้าไม่เห็นแสงไม่มีแสงไม่มีอะไร เราจะเห็นเลยว่าเป็นเหลืองสดนะครับผมแต่ถ้าเวลาโดนแสงไฟหรือว่าเป็นตอนกลางวันเนี่ยตัวมุกทองจะเหลือบประกายชัดเจนนะครับผมตัวเนี้ยถ้าเผื่อเราเอ่อไปกระทบกับแสงหรือแดดนะครับผมสำหรับท่านที่กำลังมองสีเหลืองสวยๆนะครับแล้วก็สด มีมุกนะครับตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยสำหรับท่านไหนที่อยากได้เหลืองสดประกายมุกนะครับเป็นมุกทองนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวยังไงผมจะถ่ายรูปรีวิวสวยๆเอาไว้ให้ดูที่หน้าเพจร้าน ที เค นะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมเข้าไปเลือกแบบสีสวยๆที่หน้าเพจ Facebook ของเราด้วย ที เค Car Color นะครับผมมีหลากหลายสีให้ท่านได้เลือกชมนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วยรถซิ่งสีต้องสวย Channel สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself.
I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด